สวัสดีจ้า มาเด้อ เก็บเห็ดกับ Jai Koh Kiau คือเก่าจ้ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ มาจ้ะมา พากันหาเก็บเห็ดผึ้งหวานอีกแล้วค่ะทุกคน เนี่ย เห็ดอันมะโลเน่นก็ออกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัก ดอกงามงาม ดอกบักใหญ่จ้ะ แซ่บคือกันเด้อค่ะเด้อ เห็ดผึ้งเกาลักนี่ก็ได้ บางคนก็เอิ้นอัน เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาลเนาะจ้ะ ได้มาแล้วสี่ห้าดอกค่ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เมือฮอดเฮือนก็ซ่อมอีก <laughs> มื้อนี้มาสามสี่คนจ้ะ
หลายแท้ อันนี้แม่นบ่
ใส่พี่ แม่นจ้ะ แม่นพี่
อันนี้เด้
อันนั้นเห็ดตะปู กินได้คือกันพี่ แต่ว่าบ่เอาละ
ตะปูเด้
บ่เอาละตะปูค่ะ เอาผึ้งเกาลักหั่นพี่ แม่นจ้ะ แม่น
เอา มันคือหลายดอก แต่ข้อยคือเห็นดอกเดียว
ฮะ บ่แม่น น้องตัดขาซื่อๆพี่ พี่เพิ่นมาเก็บนำเนาะจ้ะ ก็บอกกัน เพิ่นก็บ่ทันได้ฮู้จักเห็ดจ้ะ มีเขียด เขียด หลายคือหยังนี่เด้อเอื้อย เพิ่นมากินอันนั่น มากินอันตัวทาก มากินตัวทากนำอัน นำเห็ด ว้าย หลายแท้ ขี้กระตู้ก็มีจ้ะ โอ้ ไปจ้ะ หาต่อจ้ะ หาต่อ หาเลยพี่ หาเลาะนี่ละ อ้อมมาข้างอ้อมแอวน้องนี่ละ โอ้ ขาใหญ่บ่เอ่ยพุ้นน่ะ ขาบักใหญ่ งามจ้ะ งาม เห็ดก็ยังดอกงามคือเก่าเด้อค่ะทุกคน ผู้ใดเข้ามาเจออันคลิปยายใหม่ๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำเด้อค่ะพี่น้อง กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ คลิป Jai Koh Kiau เป็นคลิปถ่ายทำทั่วๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ ยังสิเห็นล่ะ นี่สวยงามจ้ะ น้องเพิ่นว่ายังบ่พ้อว่าซั่น นี่ค่ะ
ลูกขอยายเบิ่งดูค่ะ
ป๊าด พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตกใจเบิด
โอ้ย
โอ้ย ตื่นอยู่คนนึง
Ja, Entschuldigung. Hab wir Film gemacht? Ja. อุ้ย ดอกงามคักจ้ะ
บอกพี่นิดดูเบิ่งกัน พี่นิด
พุ่น พุ่น สองแม่ลูกตั้งเธอเลยอยู่
เบิ่งดอกนี้เย้
<laughs> เพิ่นดีใจน้องเพิ่น เอาเก็บ
พี่เอาเบิ่งดอกนี้ ดอกบักใหญ่
พ่อใหญ่เพิ่นเห็นเห็ดผึ้งแม่มดจ้า นี่ เมื่อวานให้น้องเพิ่นมาต้ม เอ้า เห็ดหัวหักละยาย นี่ค่ะ งามๆ จ้ะ เห็ดผึ้งแม่มด นี่ค่ะ พุ่น เพิ่นย่างหา หาซอยกันจ้ะ <laughs> พุ่น สองเอ้ยน้องเพิ่นงอมแงมงอมแงม พากันเอาเห็ดดอกใหญ่จ้ะ พากันงัดเห็ดดอกใหญ่พี่น้อง พุ่นน่ะ เห็นอีกแล้วพ่อใหญ่ ตาดีอีกแล้วจ้ะ มันนึงเห็นเห็ดผึ้งแม่มด ดอกงามค่ะ พอดีกำลังกิน ตาดีอีกแล้ว ซั่นน้องว่าแม่น นี่เด้จ้ะ งามอยู่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งนี่ แต่ว่าดอกน้อยอยู่ตรงนี้ เลาะนี่ สองดอกเลย <laughs> นั่นดิ งามๆ จ้ะ ตาติบๆ <laughs> น้องว่า ตาติบๆ พุ่น พากันหานำกันจ้ะ พุ่น น้องอ้อนี่หั่น อันนั้นพี่นิดจ้ะ พุ่นจ้ะ
เย้
อ้าว ให้น้องดอกนั่น เอาดอกนี่ เอาดอกนี่
เอาได้ไปเกียง
นี่ แม่น อ่ะ คนละดอก ปัน สามคน เนี่ย งามจ้ะ งาม อ่ะ ให้เอื้อยเราดอกหนึ่ง
เออ คนละดอกนะ
<laughs> ปันกันจ้ะ ทุกคนเอ้ย นั่น อ่ะ เก็บพี่ เออ เก็บเอา คนละดอก <laughs> ฮะ เอ้า นี่ เพิ่นเห็นนั่น งามขนาดนี้ โอ้ย เห็ดเผิ้งหมวกน้ำตาล ตาดีพ่อใหญ่นี่ เออ นี่ดิ
ลูกมัน
นี่จ้ะ โพดว่าคน พี่น้องเอ้ย เพิ่นออกโตเข้า เพิ่นเข้าโตออกเด้อจ้ะเด้อ ทางยายนี่เด้อ เปลี่ยนแต่ขาจ้ะ ไปพ้อแต่ขาเก่าเพิ่นลืมถ่ายให้เบิ่ง <laughs> แม่นบ่เพิ่นว่า พ่อใหญ่ ว่า นี่ค่ะ ย่างกายเห็ดจ้ะ ผู้บางคน เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ งามงาม นี่ค่ะ ดอกสวยๆ พุ้น เอ้ยเพิ่น ปาติโท หมากโมหมากแตง ปาติโท ปาติถัง พุ้นน่ะ ทุกคน พุ้นน่ะ ยู โอ้ย สิเอาได้บ่นี่ พุ้นน่ะค่ะ พุ้นน่ะ ฮอยเพิ่นเตะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่เห็นเห็ด ย่างเข้ามาซุมื้อจ้ะทุกคนอยู่นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย ขออภัยเด้อยายเสียงดังอีกแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ โพดว่าเห็ด พุ้น โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายเด้ เสียดายเด้ทุกคนเอ้ย พุ้นน่ะ เฒ่าเบิดแล้ว เฒ่าเบิดแล้ว พุ้นน่ะค่ะ ยายเลยเห็ดจ้ะ พุ้น ปัด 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 กระโพดกระเหลือแท้อันนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย ตาย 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 โอ้ย ขออภัย ขออภัย พุ้นน่ะ โอ้ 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 โอ้ย เอาอีกแล้ว ตั้งสติ <laughs> พุ้นน่ะ ทุกคน โอ้ย ยายไปพ้อหม่องเพิ่นเฒ่า จ้า ทุกคน พุ้นน่ะ ป๊าด อีปะเยอ พ่อใหญ่เห็นก่อนจ้ะทุกคน หม่องนี่หั่น มึงเนี่ย อันนี้เอาได้ เอาได้ เคาะสปอร์มันลงข้างล่าง ป๊าด ทุกคน เห็นบ่เอื้อย ระวังเหยียบเห็ดเด้อ นี่จ้ะนี่ เก็บจ้ะเก็บ นี่ โอ้ย เอื้อยเอ้ย เสียดายเด้ ยังว่า เน่าเบิดพี่ ได้ย้อนพ่อใหญ่มาเห็นกลุ่มนี้บ่เน่า เสียดายเด้ อันนี้ โอ้ย เสียดายยังว่า ข้อยเอิ้นมาเบิ่งซื่อๆ พี่
มาจ้ะ มาตัดขา ตัดขา บ่ โพดยังวะ เอื้อยนี่แหละ เสียดายขนาดย่างเอ้ย ย่างมาส่องคู่มื้อ คู่มื้อ บ่ได้ย่างลงมาใต้ จ้ะ เลือกเบิ่งดูล่ะ เลือกเบิ่งดู ดอกใดมันพอเอาได้ จั่งเอา ดอกใดเอาบ่ได้ก็ปล่อยไว้เฮ็ดเสื้อเพิ่น เออ อ ย บ่แล้วเอ้ย บ่ได้ย่างลงมาส่องมันจักเทื่ออยู่นี่หั่น พี่น่ะ ตัดขาจ้ะ ตัดขา หาเลย อ้อมๆ กันนี่ล่ะเอ้ย เลาะข้างเลาะพุ้น พุ้น หาเลย บ่ได้ลงมา เอ้ย บ่ได้ลงมานี่ เอ้ย ไปส่องมันกันหั่น มันเคยออกมาหา เลยบ่ได้ลงมาพี้ บ่ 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 เออ เอ้ย เลยมาส่องมึงพี้ คันแต่เก่าเอ้ยมาส่องหั่นได้แต่ดอกสองดอก เสียดายเนาะนางเนาะ มื้อวานนี่ซ่างบ่เข้ามานี่ยังว่า เฮามาซุมื้อน่ะเลาะหั่น เออ หาเบิ่ง หาเบิ่ง ต้องมีอีกละ พุ้นน่ะ โอ้ย สะออน สะออน เอาได้จ้ะ ยายสิเอามาอบค่ะนี่ พุ้นน่ะ เลือกเบิ่งดอกที่มันเอาได้ล่ะ เออ ตัวใดเอาบ่ได้ก็บ่เอามัน ปล่อยไว้หั่นล่ะ ไว้เฮ็ดเสื้อ นาง ถ้าโตสิเอาไปเฮ็ดเสื้อหั่น เอาดอกอันนั้นเด้อ อุ้ย นั่นแหละก็พี่จังบ่อยากให้โตเข้ามานำน่ะ ว่ามันฮกนี่ล่ะ เอ้า จะเห็นบ่เห็นเด้อทุกคน เห็นเห็ดเก่าอีกแล้ว รวยหลาย สวยซายอีกแล้ว กล้องก็ได้ นี่จ้ะ เนี่ย สิเอามืออบนางเลยเนี่ย เออ เสียดายยังวะนะ จังว่าบ่ได้ลงมานี่เฮ้ย แบ่งกันเอามาอบ เอาบ่แม่นเสื้อได้นี่ เออ นี่งามเลย ฮะ เอามาอบ อบได้อยู่ โอ้ย เอาละ นี่ก็หนักแล้ว
อันนั้นให้เพิ่น เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดเสื้อ โอ้ย พุ้นน่ะ เออ โอ้ย ยังเอาได้อยู่พี่
โอ้ my god
แล้วก็ให้ข่อยจักรูปนะ ข่อยก็อยากได้จักรูป
พากัน อันนั้นบาดนี้จ้ะ ถ่ายรูปบาดนี้ค่ะ เอา
เปื่อยบ่ล่ะดอกนั้น
บ่เปื่อย เอาได้ เอาได้ดอกนี้ แม่มัน พุ้นน่ะ เต่งดึง ไปอบ
เอา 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 แคนดี้ข่อยเสีย คักๆ บาดนี้
หั่น
ดึงออกดึงเข้า นั่น ป๊าด ดอกเห็ดกับดอก
กับหน้าคน
แก้วแม่แก้ว
อ้าว เอาบ่ <laughs> อ้าว <laughs> โพดกะโพดกะเหลือพี่น้องเอ้ย บังหน้าพุ้นล่ะ สองหน้ายาย <laughs> เอา
ใจคนเมียดีๆ ก็
เออ เอาดีๆ ได้พี่ เอาดีๆ ได้ มันกลับไปหาบ่ได้เด้อเอ้ย
ได้นะ ได้แฮนด์ใหม่ค่ะ
หาเลย เลาะป่านี่ล่ะ ค่อยๆ ส่องเด้อ เหยียบเปะแลด
เหยียบ
<laughs> เหยียบมุนอุ้ยปุ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่เข้าจักเทื่อป่านี่หั่น โพดโพด ถ้ามา มาซุมื้อนางเอ้ย มาซุมื้อ ถ้าบ่ได้ก็ลงมาฮอดพี้ มานี่นี่ ย่างมานี่ แล้วเอื้อยก็บ่ได้เข้ามาส่องซะ เข้ามาส่องแล้วบ่ได้นะ โพด เอามืออบนางเอ้ย <laughs> โอ้ เออ โพดยังว่า ถ้าได้กองนั่นล่ะหั่น เฮาแบ่งๆ กันนั่น เออ อันนี้มันอยากเละๆ แล้วเลยบ่แบ่งดอก เลยสิเอามาอบ แต่ว่าก็พอเอาได้ ค่อยๆ ค่อยๆ โซมมา ฮะ บ่ ค่อยๆ โซมมือล่ะ เอา เสียดายแล้วพี่ Vielleicht nächstes Mal hier, Paco. So. Da. Schon gekommen. คนหลายจ้ะ เห็ดก็หน่อยแล้ว อ่าฮะ Dann schon kommen, ja? So. <laughs> ไป essen. กินข้าว กินข้าว <laughs> จ้า นี่ เห็ดผึ้งหวานจ้า หลังกินข้าวกับหมานๆ เด้อ หลังกินข้าวแล้ว เออ หมานๆ ไป เยี่ยมตา นี่เนาะ อ้าย งามจ้ะ งาม โอ้ นกเสิน นกเสิน ตัดขาไปเลยจ้ะ Beide noch nicht. โอเค มาซ่อมอยู่บ้านจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย เอาแดดกระซ่องหั่นนี่ ดอกเห็ดจ้ะ ดอกเห็ดพุ้นน่ะ เป็นจุ่มอยู่เนาะพี่เนาะ นี่ นี่ โอ้ย ได้วางกระต่าไว้นอกแล้วจ้ะ หนัก ผึ้งหมวกน้ำตาล โอ้ย เห็ดผึ้งเกาลัก ปาด ดอกงามคักจ้ะ ผึ้งเกาลักก็สวย โซ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง มาเด้อ <laughs> มาเด้อ งามจ้ะ งาม โอ้ย ดังปวดปวด ออกใหม่ๆ ได้พี่ หม่องนี่หั่น ออกใหม่ๆ นี่ล่ะ แม่นจ้ะ ได้ค่อยๆ หาเอาพี่เอ้ย พลีมา ดอกงามคักเนาะพี่เนาะ งามอีหลีอันนี้หั่น ตั้งโจโกะอยู่ ลอดตาคน ลอดตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ก็พอได้กินอยู่เด้อจ้ะเด้อ ว่าบ่นั่นก็หลายเติบเด้อค่ะเด้อนี่ เนี่ย แต่ดอกงามๆ จ้ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า หาเก็บเห็ดคือเก่า หวัดดีจ้า บ๊ายบาย กลับบ้านจ้ะ